เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls วันนี้ผมจะพาไปอ่าอีเวนต์นะ อีเวนต์ที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยฟาร์มอาจจะมองข้ามนะครับ แต่ผมแนะนำให้ฟาร์มอีเวนต์นี้นะ ฟาร์มเยอะๆไปเลยครับ เพราะว่าอีเวนต์นี้มันมีแจกอ่าแก่นท่าไม้ตายครับ แก่นท่าไม้ตายสีเขียวนั่นเองครับ ก็ ก่อนอื่นเลยใช้ตัวประมาณนี้ตัวที่เพิ่งเปิดไปในกาชาที่แล้วนะครับ ตัวที่เพิ่งมีวางขายในกาชาที่แล้ว แล้วก็ตัวที่เพิ่ง วางขายสดๆในกาชารอบนี้นะครับเบียคุยะม่วงครับ อ่าลูเคียแล้วก็เรนจินะ แล้วก็ตัวพวกดาวแดงอ่าเนี่ยตัวเนี้ย อิโนอุเอะตัวเก่ากึกนะฮะ แล้วก็ อืม นี่แหละ แกรมมี่เขียวนะฮะอยู่ยาวๆและอยู่ตลอดไป ผมก็มีอยู่แค่ ร้อยห้าสิบเองอ่ะมันก็จะได้แต้มน้อยนิดนึงนะแต่ต้องเล่นมากกว่าคนอื่นเขานิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเปิดแล้วมันเกลือมันไม่ได้อ่ะ ทำไงได้ล่ะ ไปที่ของฝันครับ <coughs> ผมจะให้ดูความพิเศษของกาชารอบนี้ นี่เลยเมื่อเราเล่นเราจะได้ของต่างๆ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 นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซึ่งเมื่อเราเล่นครบห้าล้านแต้มจะได้แก่นท่าไม้ตายสีเขียวครับ สีเขียวก็เอาไปเบิกเนตรท่าไม้ตายในช่องที่เรา อยากเบิกนะฮะ แต่ผมจะบอกว่า อันเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเล่นนะตัวที่มันเป็นโบนัสอะเราเอาตัวไหนเล่นก็ได้โบนัสแค่เอาไว้ในทีมเอาไว้ในคลังเฉยๆก็พอครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปเล่นครับ พอผมดูสีเขียวของผมหน่อยถ้าผมได้มาแล้วผมต้องอัพสีเขียว สีเขียวที่เป็นสี่ทับห้า อ่านี่ไง ผมลงตัวนี้แน่นอนครับ อ่าอิจิไอชินจิเขียวครับ เดี๋ยวจะเป็นอิโนอุเอะอิโนอุเอะผมคิดว่าไม่นะเพราะว่า อ่าตัว พี วี พี ใหม่ๆมันเริ่มมามันเริ่มมาแล้วเพราะฉะนั้น อิโนอุเอะ มันมีแววที่จะตกครับส่วนสาย เอส พี อย่างชินจิเขียวเนี่ยมันยังสามารถใช้ในดันกิวได้แบบยาวๆสักระยะหนึ่งเลย เท่าที่ดูแล้ว ก็น่าจะเป็นชินจิเขียวตัวเดียวเท่านั้นที่ผมจะเอาไปปลดล็อกนะครับเมื่อเราปลดล็อกเสร็จแล้วนะก็คือเราเอาแก่นแท้มาเราจะปลดล็อกเนี่ยช่องเนี้ยช่องที่มันล็อกอยู่เนี่ย ได้หนึ่งช่องครับ นะฮะ แต่เราต้องเล่นให้ครบห้าล้านแต้มก่อนนะซึ่งตอนนี้ผมยังเล่นไม่ครบนะฮะ ตอนนี้ได้แค่ล้านแปดเองนะครับเหลือเส้นทางอีกยาวไกลเลยแหละ ล้านแปดเองนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ ยังไงก็อย่าพลาดกันนะครับทุกคน เพราะว่าเขาไม่ได้แจกบ่อยนะ แล้วมันก็เป็นของที่หายากมากด้วยครับ เดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนึง เป็นของที่หายากพอสมควรครับ ปกติแล้วเราจะเติมแพ็กเกจรายเดือนเดือนละแปดร้อยกว่าบาท สามเดือนถึงจะได้หนึ่งเม็ดนะฮะ อันนี้เขาแจกมานะครับ ก็พยายามอย่าพลาดกันนะ นี่เลย นี่เลยสีเขียวอึ้งๆแบบนี้เลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ